ก็แปลกใจเหมือนกันในฐานะผู้สื่อข่าวกระทรวงสาธารณสุขก็แปลกใจว่ากระทรวงนี้มันกลายไปเป็นกระทรวงการเมืองได้ยังไงก็จะเพิ่งมา
อืม Popular มาก
อ๋อว่าอ๋อมันอาจจะมีอสมซึ่งเป็นฐานคนจำนวนมากที่อยู่ในชุมชนในระดับท้องถิ่นลงรากลึกไปแบบนี้ครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราอยากจะมาชวนดูนะครับว่าจุดเริ่มต้นของอสมเนี่ยมันเริ่มต้นขึ้นเมื่อ
อือฮึ
40 ปีที่แล้วอย่างไร แล้วมันมีพัฒนาการต่อเนื่องมาจนกระทั่งเราจะออกมาเป็นพรบนี้อย่างไรนะครับเดี๋ยวชวนดูไทม์ไลน์ตรงนี้เลยนะครับคุณบุษรินจะเห็นได้เลยนะครับว่าเราย้อนกลับไปเมื่อปี
ค่ะ อือฮึ
2520 ตอนนั้นกระทรวงสาธารณสุขริเริ่มโครงการอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน
ค่ะ
เมื่อ 40 ปีที่แล้วไม่มีค่าตอบแทนนะครับแต่ว่าอยากจะให้อสมเนี่ยทำหน้าที่เป็นผู้สื่อข่าวสาธารณสุข
อืมยังไม่มีค่าตอบแทนนะ
ก็คือ ใช่ครับอยากจะให้เป็นคนที่นำข่าวเกี่ยวกับด้านสุขภาพเนี่ยไปกระจายกับประชาชนเพราะว่าตอนนั้นยังไม่มีโซเชียลมีเดียประชาชนอาจจะยังไม่มี
ค่ะ ค่ะ
health literacy หรือว่าความรอบรู้ด้านสุขภาพมากพอถ้าเรามีตัวแทนของชุมชนเนี่ย
อือฮึ ก็จะชัดเจนกว่า
เข้าไปให้ความรู้กับชาวบ้านมันจะทำให้โรคภัยไข้เจ็บวิธีการในการป้องกันโรคมันสื่อสารถึงกันได้มากกว่าแต่เขาย้ำว่าตอนนั้นเนี่ยยังไม่มีค่าตอบแทนนะครับ
ค่ะ
ค่าตอบแทนเพิ่งจะมามีในช่วงของรัฐบาลของคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะครับมีมติที่จะจ่ายค่าป่วยการให้อสม600 บาทต่อเดือนเป็นครั้งแรกในปีนั้นนะครับแล้วก็ประจวบเหมาะกับว่ามีการระบาดของโรคไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ 2009 ก็เลยทำให้จะใช้อสมเนี่ยดูแลประชาชนมากขึ้น
อือฮึ อ้อ ค่ะ อืม
ก็เลยเป็นครั้งแรกที่มีการให้ค่าป่วยการ600 บาทต่อเดือน600
ค่ะ
บาทต่อเดือนก็ดำเนินมาเป็น 10 ปีนะครับจนกระทั่งมาในช่วงของพลเอกประยุทธ์ในรัฐบาลคสช.ตอนนั้นก็มีการเพิ่มค่าป่วยการจาก600 บาทเป็น 1,000 บาทต่อเดือน
ตอนนั้นมีเหตุผลไหมคะทำไมถึงเพิ่มขึ้นมาได้คะ
ตอนนั้นก็บอกว่าอยากจะให้อสมเนี่ยดูแลประชาชนเป็นเหตุผลเช่นเดียวกันกับอย่างที่เราพูดกันถึงในเวลานี้เลยแต่
อา ภารกิจอาจจะมากขึ้นด้วย
มากขึ้นด้วยแล้วก็เป็นข้อสังเกตว่าตอนนั้นก็รัฐบาลก็เข้ามาในลักษณะของรัฐประหารเข้ามา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นหวังผลทางการเมืองหรือไม่
อืม
รัฐบาลทหารก็เคยใช้อสมในการทำเรื่องเกี่ยวกับคะแนนนิยมแบบนี้มาด้วยเหมือนกันนี่เป็นข้อสังเกตที่เราอาจจะวิเคราะห์ไปได้ในทิศทางแบบนั้นนะครับแต่แน่นอนว่า
อือฮึอือฮึ ค่ะ
1,000 บาทเนี่ยมันกระโดดขึ้นมาเป็น 2,000 บาทในช่วงโควิด -19 ครับเพิ่มอีก
ค่ะ
500 เป็นค่าเสี่ยงภัยก็เลยมาเป็น
อืม
2,000 ในทุกวันนี้นะครับในช่วงของพลเอกเนี่ยตอนแรกคือตอนโควิดเนี่ยยังไม่ 2,000 มาเป็น 1,000 แล้วบวกกับ 500 500 เป็นค่าเสี่ยงภัยแล้วมาบวกมาเป็น 1,000 ช่วงพลเอกประยุทธ์
ค่ะ
มติครม.ก็ออกมาบอกเลยว่าเนี่ยมันขยับขึ้นให้ก็ได้เพราะว่าเห็นว่าตอนโควิดเห็นบทบาทแล้วว่าอสมเนี่ยเอาอยู่
ทำงานหนักด้วย
ไปช่วยตอนนั้นจะมีการรักษาแบบ Home Isolation
ค่ะ
รักษาอยู่ที่บ้านอสมเนี่ยนะครับเป็นกลไกสำคัญที่ทำให้คนที่อยู่ที่บ้านเนี่ยไม่ต้องไปโรงพยาบาล
อือฮึอือฮึ
แล้วเราเริ่มเห็นละการเข้าสู่สังคมสูงวัยต่างๆเพราะฉะนั้นพัฒนาการ 40 ปีให้หลัง เริ่มมีค่าตอบแทนที่ชัดเจนมากขึ้น
แต่ยังไม่มีกฎหมายอะไรที่เกี่ยวกับอสมเลย
ยังไม่มีครับเป็นแค่ระเบียบกระทรวงเฉยๆแล้วก็เป็นมติคณะรัฐมนตรีที่จะให้ค่าตอบแทนที่เรียกว่าเป็นค่าป่วยการหรือว่าเป็นค่าเสียเวลาเนี่ยนะครับทีนี้มาถึงในปี
ยังไม่มี ค่ะอือฮึ
2568 อันนี้ชัดเจนแล้วครับในช่วงของคุณอุ๊งอิ๊งเป็นรัฐบาลแล้วก็ผลักดันโดยคุณสมศักดิ์เทพสุทินก็บอกว่าเอาละเพื่อที่จะให้มันมีความมั่นคงมากขึ้นเนี่ยก็อยากจะเสนอเป็นพรบไปเลย
อือฮึ
กำหนดเป็นค่าตอบแทนไปเลย 2,000 บาทแล้วก็กำหนดสวัสดิการต่างๆว่าเป็นอสม.จะได้สวัสดิการอะไรบ้างเช่นได้ค่าฌาปนกิจได้สวัสดิการที่จะได้ถ้าป่วยเข้าโรงพยาบาลแน่นอนห้องพิเศษแบบนี้ครับแต่คำถามก็คือว่าเหล่านี้มันช่วยในการยกระดับอสม.
ค่ะ อา อืม จริงไหมใช่ไหมคะ
จริงไหมช่วยยกระดับสุขภาพชุมชนจริงไหมหรือว่าที่โปรอสม.แบบนี้เพราะว่าเห็นแล้วพิสูจน์แล้วว่าเป็นฐานคะแนนสุขภาพที่ทำงานได้อย่างดีเยี่ยม
อือฮึ